เหี้ยใครดันกล่องออก
ไอ้สัตว์แต่เราอะไรดิ แต่กูแต่กูกระโดดไม่ขึ้น
ไม่
เอ้าแล้วดึงออกทำไมพี่พงษ์
เออ มึงมานี่มึงมานี่มึงมานี่
โยนเกมอ่ะ
มึงมานี่ มึงมามึงมานี่ มึงมานี่ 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 มึงมามึงมึงมามุม มึงมามุมเด็กดื้อเลย
ไม่เอาไม่เอา
มึงมามุมเด็กดื้อเลยเพื่อน
ไม่เอา ไม่เอา
ไอ้เหี้ยมึงมามุมเด็กดื้อเลย
ไม่เอา ไม่
มึงมามุมเด็กดื้อเลยมา
ไม่ไป
โอ้ย
ไอ้ตอนที่มึงจะยกมือขึ้นสูงอ่ะมึงมึงมึงดันเมาส์ขึ้นไปข้างบนเว้ย มองตูดอะมองตูดแล้วก็ ชูมือ
ไอ้เหี้ยแต้มผมคืนกู
มองตูดชูมือ
ไอ้พี่มึงดูไอ้แต้มพี่พี่มึงดูมันทำ
เหี้ยโคตรปวดกระโดดเจ็ตไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมึงมาจากไหนรถติกเหรอ เสร็จกิจกรรมรัก
โอ้ยเหี้ยกูขำค้าง ไอ้เหี้ยขำน้ำตาไหล